สวัสดีครับ ทุกคนที่เข้ามารับชม YouTube ช่อง Workman Channel แอดอัศวินนะครับ วันนี้ก็มารับชมแนวทางสูตรคำนวณตัวเลขของ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ในสูตร หลักหน่วยล่างประจำงวดวันที่ 16/11/66 นะครับ ก็เป็นสูตรปักหลักหน่วยล่างลงครั้งที่ 4 นะครับ สำหรับสูตรนี้ก็ ยังคงเข้าต่อเนื่องนะครับ ซึ่งทางช่อง YouTube Workman Channel แอดอัศวินของเรานั้นก็ เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ถูกกฎหมายเท่านั้น รับชมเพื่อศึกษาที่มาของตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับสูตรต่างๆ ก็ทยอยลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วนะครับ ในหลายๆสูตรไม่ว่าจะเป็นทั้ง สูตรเลขวิ่งหรือว่า สูตร 2 ตัวบนล่างนะครับ สำหรับสูตรนี้ก็เป็นสูตรหลักหน่วยล่างนะครับ ซึ่งสถิติ ผลของสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกไปแล้วก็ได้รวบรวมนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชม นะครับ ซึ่งหลักๆแล้วก็ จะใช้ การคำนวณโดยนำรางวัลที่ 1 และ 2 ตัวล่างนำมาคำนวณตัวเลขนะครับในแต่ละสูตร ซึ่งทางช่อง Workman Channel at 7 ของเรานั้นก็ จะมีการคิดคำนวณแบบนี้เรื่อยมานะครับ แต่ก่อนก็ไม่ค่อยมาบรรยายนะครับ พิมพ์ตัวเลขแล้วก็ ใส่เสียงดนตรีไปเลยนะครับ แต่ว่า ท่านผู้ชมบางคนก็ไม่เข้าใจนะครับ ก็ต้องมาอธิบาย ในสูตรการคิดคำนวณนะครับ ซึ่งตัวเลขก็ จะมีชุดปักหลัก 7 ตัวเลขนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมสังเกตเอานะครับว่า ตำแหน่งไหนที่มาบ่อยนะครับ ตรงนี้ก็จะคำนวณย้อนหลังให้ท่านผู้ชมนะครับ ก็นำรางวัลที่ 1 และ 2 ตัวล่างในงวดก่อน เพื่อหา ตัวเลขหลักหน่วยล่างในงวดถัดไปนะครับ โดยใช้หลักหมื่น2ครั้ง ตรงนี้หลักหมื่น2ครั้งก็คือเลข 2 และก็เลข 2 นะครับ แล้วก็หลัก10บน1ครั้งก็คือเลข 1 หลัก10ล่าง1ครั้งก็คือเลข 4 นะครับ แล้วก็มาบวกด้วยเลข 3 คงที่ ก็จะมี 5 ตัวเลขก็คือ2บวก2บวก1บวก4บวก3คงที่2บวก2เป็น4 4บวก1เป็น5 5บวก4เป็น9 9บวก3คงที่ก็เท่ากับ 12 นะครับ เมื่อบวกได้รวมเท่ากับ 12 ก็ให้เอาตัวเลขที่อยู่ด้านหลังนะครับ ซึ่งเลขที่อยู่ด้านหลังก็คือเลข 2นำเลข 2 ไป เป็นตัวเลขแรกนะครับ จากนั้นก็ นำ2ไปบวก1คงที่สีน้ำตาลก็2บวก1ก็เป็น3 3บวก2คงที่สีน้ำตาลก็เป็น5 5บวก1ก็เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก1เป็น9นะครับ ปักหลักหน่วยล่าง7ตัวเลขก็จะมี เลข2เลข3เลข5เลข6เลข7เลข8เลข9นะครับเป็นปักหลักหน่วยล่างนะครับ ซึ่ง ก็เข้าไปหลักหน่วยล่างก็คือเลข6นะครับ ซึ่งผลในงวดถัดมาวันที่ 1/10/66 ออก 72 72 02 2ตัวล่างออก 66 นะครับ ก็เข้าหลักหน่วยล่างในตำแหน่งที่4นะครับ ก็คือเลข6นะครับนับจากซ้ายไปขวานะครับ ก็เข้าไปในตำแหน่งที่4ก็คือเลข6นะครับ ก็จะมี7ตำแหน่งนะครับที่ตัวเลขมานะครับ ก็เข้าไปในตำแหน่งที่4นะครับก็คือเลข6ก็เป็นสูตรปักหลักหน่วยล่างนะครับซึ่งสูตรนี้ก็ยังคงเข้า ต่อเนื่องนะครับ ก็นำผลรางวัลที่1และ2ตัวล่างในงวดล่าสุดก็คือ727 202และ2ตัวล่างคือ66นำมาตั้งเหมือนเดิม โดยใช้ตำแหน่งเดิมนะครับนำมาบวกชิดคำนวณเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้หลักหมื่นก็คือเลข2นะครับก็จะเป็น2ครั้งนะครับก็คือ2และ2แล้วก็หลัก10บนคือเลข0นะครับ หลัก10ล่างก็คือเลข6บวกด้วยเลข3คงที่ มี5ตัวเลข บวกรวมกันนะครับก็จะมี2บวก2บวก0บวก6บวก3คงที่2บวก2เป็น4 4บวก0เป็น4 4บวก6เป็น10 10บวก3คงที่ก็เท่ากับ13นะครับ ซึ่ง13ตัวเลขที่อยู่ด้านหลังก็คือ3นะครับก็ นำเลข3ไปเป็นตัวเลขแรกนะครับ จากนั้น3ไปบวก1คงที่สีน้ำตาลก็เป็น4 4บวก2คงที่สีน้ำตาลก็เป็น6 6บวก1ก็เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก1เป็น10นะครับ10ก็ลงท้ายด้วยเลข0ก็เอาเลข0นะครับ ปักหลักหน่วยล่างก็จะมีเลข3เลข4เลข6เลข7เลข8เลข9เลข0ซึ่งผลในงวดถัดมาในวันที่ 16/10/66 ออก931 446 2ตัวล่างออก44นะครับ ก็เข้าหลักหน่วยล่างในตำแหน่งที่2นะครับ ออก44ก็มาเลข4นะครับ ก็เข้าไปในตำแหน่งที่2นะครับ ก่อนหน้านั้นก็เข้าไปในตำแหน่งที่4งวดถัดมาก็เข้ามาในตำแหน่งที่2นะครับ ก็จะมี7ตำแหน่งนะครับ นับจากฝั่งซ้ายไปขวานะครับตำแหน่ง ก็เข้าไปหลักหน่วยล่างคือ4นะครับก็นำผลรางวัลที่1และ2ตัวล่างเหมือนเดิมนะครับในงวดก่อนก็นำมาตั้ง เพื่อหา หลักหน่วยล่าง7ตำแหน่งในงวดถัดไปนะครับ ตรงนี้หลักหมื่น2ครั้งนะครับก็คือเลข3ก็คือ3 2ครั้งนะครับ ก็จะเป็น3บวก3ตามด้วยหลัก10บนก็คือเลข4หลัก10ล่างก็คือเลข4นะครับ แล้วก็มาบวกด้วยเลข3คงที่ก็จะมี5ตัวเลขคือ3บวก3บวก4บวก4บวก3คงที่3บวก3เท่ากับ6 6บวก4เป็น10 10บวก4เป็น14 14บวก3คงที่ก็เท่ากับ17นะครับ ก็ลงท้ายด้วยเลข7ก็เอาเลขที่อยู่ด้านหลังก็คือเลข7ไปเป็นตัวเลขแรก จากนั้นนำ7ไปบวก1คงที่สีน้ำตาลก็เท่ากับ8นะครับ8บวก2คงที่สีน้ำตาลก็เท่ากับ10ลงท้ายด้วยเลข0ก็เอาเลข0จากนั้นนำ0ไปบวก1คงที่สีน้ำตาลก็เป็น1 1บวก1ก็เป็น2 2บวก1ก็เป็น3 3บวก1ก็เป็น4นะครับ ปักหลักหน่วยล่าง7ตำแหน่งก็จะมีเลข7เลข8เลข0เลข1เลข2เลข3เลข4นะครับเป็นปักหลักหน่วยล่างนะครับ ก็ เป็นสูตรที่ยังคงเข้าต่อเนื่องนะครับซึ่งโอกาสมานั้นก็อยู่ที่ 70% นะครับ เพราะว่าเหลือเพียง3ตัวเลขก็จะครบ10นะครับโอกาสที่ตัวเลขมานั้นก็ มีโอกาสเยอะนะครับ ก็คิดคำนวณมาว่า สูตรไหนที่ตัวเลข มีโอกาสมามากนะครับก็นำมาแบ่งปันนะครับ ซึ่งก็ไม่มีใครล่วงรู้นะครับว่าตัวเลขจะออกอะไรก็ นำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ซึ่งวันที่ 1/11/66 ออก 743 951 2 ตัวล่างออก 63 นะครับ ซึ่งก็เข้าไปหลักหน่วยล่างนะครับก็คือเลข 3 ในตำแหน่งที่ 6 นะครับ ตอนนี้ก็เคลื่อนย้ายมาในตำแหน่งที่ 6 แล้วนะครับจาก ตอนแรกก็ตำแหน่งที่ 4 ที่ 2 นะครับตอนนี้ก็เลื่อนมาตำแหน่งที่ 6 แล้วนะครับ เลข 3 นับจากฝั่งซ้ายนะครับไปขวา ก็เข้าไปนะครับหลักหน่วยล่างก็มี 3 นะครับก็เข้าไปอีก1ครั้งนะครับสูตร ปักหลักหน่วยล่างนะครับ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิงนะครับ ก็จะทยอยลง ในสูตรต่างๆนะครับ ซึ่งผมก็พิมพ์ตัวเลขไว้แล้ว เพียงแต่ว่ายังไม่มาบรรยาย สูตรตัวเลขนะครับ เพราะว่าถ้าใช้บทเพลงเลยก็อาจจะ มีปัญหาในการ ทำช่องนะครับ อาจจะถูกปิดการสร้างรายได้ไปนะครับ ถ้าไม่มาบรรยาย เพื่อให้เกิดความ เข้าใจในเนื้อหา ที่ถูกต้องครบถ้วนนะครับ ก็จะคำนวณตัวเลขในงวดถัดไปนะครับ ก็นำ743951 รางวัลที่1นะครับนำมาตั้ง แล้วก็2ตัวล่างก็คือ63นำมาตั้งเพื่อหา หลักหน่วยล่างในงวดวันที่ 16/11/66 ที่จะถึงนี้นะครับ ตรงนี้ตำแหน่งเดิมก็คือหลักหมื่น2ครั้งนะครับ ก็คือเลข4แล้วก็เลข4หลัก10บน1ครั้งก็คือเลข5นะครับ หลัก10ล่าง1ครั้งก็คือเลข6บวกด้วยเลข3คงที่นะครับ ก็จะมี5ตัวเลขก็คือ4บวก4บวก5บวก6บวก3คงที่4บวก4เป็น8 8บวก5เท่ากับ13 13บวก6ก็เท่ากับ19 19บวก3คงที่ก็เท่ากับ22นะครับ ปักหลักหน่วยล่างที่ทำได้ก็จะมี เลข2นะครับ เป็นตัวเลขแรกนะครับ บวกรวมได้22ก็ใช้ตัวเลขที่อยู่ด้านหลังก็คือเลข2เป็นตัวเลขแรกนะครับ จากนั้นนำ2ไปบวก1คงที่สีน้ำตาลก็เป็น3 3บวก2คงที่สีน้ำตาลก็เป็น5 5บวก1คงที่สีน้ำตาลก็เป็น6 6บวก1ก็เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก1เป็น9นะครับ นี่ก็คือหลักหน่วยล่างนะครับ มี2 3 5 6 7 8 9เป็นหลักหน่วยล่างนะครับ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิงนะครับ ซึ่งผมก็มาบรรยาย จนจบคลิปวิดีโอนะครับ รับชมเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิงตัวเลขก็เป็นเพียงผลคำนวณตามหลักสถิตินะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ซึ่งผมก็ ยังคงทำสูตรนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมในโอกาสต่อๆไปนะครับ ซึ่งสูตรตัวเลขน้อยชุดก็มีเยอะนะครับ แต่ว่า ก็จะทยอยลงให้ ได้รับชมในโอกาสต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ในการบรรยายก็คงมีเพียงเท่านี้ก็สามารถรับชมในคลิปวิดีโอ ต่อๆไป และก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามา รับชมช่อง YouTube Workman Channel แอดอัศวินของเรานะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ สวัสดีครับ